ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะเจอกันวันนี้ก็จะมา วิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะก็เป็นการวิเคราะห์ หวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันจันทร์เนาะจันทร์ที่ 8 กันยายน 68 เนาะ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับศุกร์ที่ 5 กันยายนนะครับศุกร์ที่ลุงตั่นให้ไปก็เด่นเนาะ เด่นนี่มา 5 กับ 8 นะครับ ก็ ถือว่า เข้ามา 2 ตัวเนาะ ส่วนชุด 2 ตัวที่ลุงตั่นวางไว้เนี่ยก็ใกล้เคียงสุดเนาะ ก็มี 58 เนาะลุงตั่นวาง 58 ไว้แต่ก็ บนเนี่ยมา 75 นะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับแต้มเดียวเนาะ ถ้าพี่น้องสังเกตเนาะตัวเลขในตารางนะครับในสูตร กลุ่มเลขกำลังวันเนี่ยก็จะมี 75 อยู่ด้วยนะครับ ก็ ถือว่าท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะ ก็อาจจะโชคดีนะครับ ได้ 2 ตัวบนไปนะครับยังไงก็ ขอแสดงความยินดีเนาะกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันจันทร์ที่ 8 กันยายนเนาะลักษณะของสูตรหรือว่า ตัวเลขที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับงวดวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 68 เนาะในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องรับชมนะครับลุงตั่นก็ ยังใช้วิธีการเทียบนะครับเทียบ ผลลัพธ์เนาะ จากสูตร 2 สูตรนะครับเพื่อให้เห็น ความเหมือนความต่างเนาะและค่อยเอามาวิเคราะห์เป็นกลุ่มตัวเลขนะครับ ชุด 2 ตัว 3 ตัวเนาะ ก็ ในลักษณะนี้ก็ใช้กันมานานนะครับ ตัวเลขที่ได้ในแต่ละงวดก็ถือว่าเดินดีนะครับ อันดับแรกนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์มาวางในตารางกันก่อนเนาะ หลังจากที่มีการวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับ สูตรเหมือนกัน 2 ตัวเนาะแถวที่ 1 นะครับผลลัพธ์ที่ วิเคราะห์ได้ก็คือได้ ได้0เนาะ งวดนี้นะครับได้0ต่อมานะครับแถวที่2ได้4นะครับ ส่วนแถวที่3นี้ได้6เนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ0 0แล้วก็1นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น9เนาะ ต่อมา4 4แล้วก็5นะครับตัวนี้ก็จะเป็น3แล้วก็ แถวที่3 6 6เนาะ6แล้วก็7นะครับ นี่ก็จะเป็น5เนาะ อันนี้ก็คือ สูตรเหมือนกัน2ตัวนะครับทีนี้ฝั่ง เลขกำลังวันเนาะก็จะมี กลุ่มเลขเด่นเนาะก็จะใช้แถวข้างบนนะครับ ส่วนรองลงมาก็จะใช้แถวที่2ข้างล่างนี้นะครับ ตัวเด่นที่มาบ่อยที่สุดนะครับเริ่มต้นที่8เนาะ มี8มี9เนาะแล้วก็2นะครับ แล้วก็มาแถวรองลงมาเนาะก็จะเป็น0เป็น0เป็น4นะครับ5แล้วก็6นะครับ จากการสังเกตเนี่ย ตัวรองเนี่ย เหมือน หมดเลยเนาะ4ตัวเนาะ มี0มี4มี5มี6นะครับส่วน ตัวเด่นเนี่ยมี9เนาะ9ตัวเดียวนะครับ ก็จะเอามาพิจารณาเนาะเป็น ชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นเนาะ ก็จะมี0เนาะ มี0มี4มี5เนาะแล้วก็9นะครับ ทีนี้ก็ลองมา จับชุดดูเนาะ จับชุดก็คือชุด2ตัวนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี09นะครับ24เนาะ28 40เนาะ48นะครับ49 50 85 95แล้วก็96นะครับ อันนี้ก็เป็น ชุด2ตัวเนาะ ต่อไป3ตัวนะครับ3ตัวก็จะเริ่มจากตัวเลข ที่มีลำดับน้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี0 048นะครับ509 540 582แล้วก็650อันนี้ก็เป็นชุด3ตัว2ตัวนะครับแล้วก็ กลุ่มเลขเด่นเนาะที่วิเคราะห์ได้จากผลลัพธ์ใน2ตารางนี้นะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการวิเคราะห์ หาตัวเลขนี่นะครับ หรือว่าลักษณะการนำเสนอนะครับลุงตั่นก็ยังใช้รูปแบบเดิมเนาะก็คือการเอา ผลลัพธ์จากสูตร2สูตรนะครับมาเทียบชนกันนะครับเพื่อให้ เห็นความเหมือนความต่างเนาะและค่อยเอามาวิเคราะห์เป็น ชุด2ตัว3ตัวเนาะก็คือการเอาผลลัพธ์จาก กลุ่มเลขกำลังวันแล้วก็ ผลลัพธ์จากสูตรเหมือนกัน2ตัวเนาะ การใช้รูปแบบนี้ก็ใช้มานานนะครับ พี่น้องคงทราบดีนะครับ ตัวเลขที่มีในตารางเนี่ยเดินดีมาโดยตลอดนะครับเพียงแต่ว่าการดึง ออกมาวางเนี่ยอาจจะคลาด เคลื่อนหรือไม่ตรงตำแหน่งเนาะ แต่ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะโชคดีกันนะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ